สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nitta @USA นะคะ วันนี้นะคะป้านิดจะมาชวนเพื่อนๆกินส้มตำค่ะนี้ก็มีอะไรบ้าง ก็มีผักเคลค่ะ คือผักเคลคือต้นคะน้าเนาะแต่ที่นี่เขาเรียกผักเคลเนาะมีขนมจีนค่ะเพื่อนๆ มี bell pepper นะคะ มีพริกหยวก มีนี่เลยมะระป้านิดควักไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีแครอทซึ่งแครอทป้านิดก็จะสไลด์ลงไปในรวมกันกับมะละกอแล้วค่ะ ที่เหลือป้านิดก็จะมาทำเป็นแกล้มค่ะ แล้วก็มีมะเขือค่ะ เหลือมะเขือลูกหนึ่งที่ซื้อจากร้านอินเดียค่ะเพื่อนๆ เหลือลูกเดียวนะ เดี๋ยวป้านิดก็จะกลับไปที่ร้านอินเดียเพื่อที่จะไปหิ้วกลับบ้านอีกค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ yes น่าอร่อยมากๆค่ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินตำบักหุ่งกับป้านิดบ่ได้กินโดนหรอกค่ะ คือบ่ได้กินโดนอีหลีตั้งแต่มือเจ็บมาน่ะได้เป็นเดือนละเพราะว่าป้านิดมื้อนี้ถือบักฮุงบ่ได้เนาะถือบักฮุงมันจะต้องถือบักฮุงแล้วก็มือซ้ายขูดเนาะข้อมือป้านิดบ่ดีค่ะ แต่ตอนนี้ถอดเฝือกออกแล้วถอดเข้าๆค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าย่ำประกอบอาหารนี่ป้านิดก็ใส่มันเกะกะก็เลยถอดออก ก็เลยเอิ้นลุงมาซอยหอบมาซอยถือบักฮุงให้แนวซั่นเพิ่นเลยกำบักฮุงไว้จังซี่ค่ะป้านิดก็อยากกินแห้งหลายย้อนความอยากกินค่ะป้านิดก็ให้ลุงถือไว้จังซี่ล่ะค่ะ ตรงไว้จังซี่ตรงใส่ถาดจังซี่ป้านิดก็ถืออันนั้นน่ะจับขูดขูดขูดซอยกันขูดค่ะ ก็เลยจงไว้ให้ลุงกินนำ เพิ่นก็มักค่ะมักตำบักหุ่งป้านิดตำบักหุ่งปลาร้าเด้ค่ะตำปลาร้าแซ่บๆมาเด้อค่ะพี่น้องเว้าหลายยายห่างไปบ่ได้มานั่งกินโดนแล้วค่ะเรามาเด้อป้านิดบ่แม่นสายกินเนาะค่ะเนาะต้องขออภัยที่กินบ่ถึงอารมณ์เนาะใส่ส้อมอยากใส่มืออยู่ลองมึงกัน เดี๋ยวลองใส่มือเด้อพี่น้องเอ้ยมันสิคือบ่มาเด้อมาเด้อมาเด้อใส่มือเบิ่งเด้อบัดนี้ถึงอารมณ์กว่ากัน มามา ผู้ใดกินกับปานิดมาเด้อความเผ็ดเริ่มมาแล้วจ้ะเพื่อนๆ มะเขือเทศ มามามาจ้า เยอะ ลืมบอกพี่น้อง มักนาวเนี่ย ได้มาจากต้นหลังบ้านเนี่ยจ้ะเนี่ยอยู่สวนหลังบ้านปะนิด ได้กินแล้วค่ะ แซ่บหลายน้ำหลายหลายค่ะ น้ำหลายอีหลี มักนาวแม่ แต่ว่าลูกบ่ค่อยดก แต่มีปีนี้ล่ะเป็นปีที่จับดกหลาย อยู่เก้าหน่วย ปนิดสีใส่พริกขั่ว พริกขั่วคืออัน ยังบ่ต่ำขั่วแล้วใส่กระปุกไว้ มะเขือ หลับหลับ ยังกินอยู่ เสียดาย มาเด้อ คำตาเหลือก แซ่บหลาย คำหน่อยแซ่บหน่อยเนาะ คำใหญ่ก็แซ่บหลาย แซ่บแบบใหญ่ๆ ไผว่าคนอีสานขาดตำบักหุ่งได้พี่น้องเอ้ย ไม่ได้กินเป็นเดือนสิลงแดง ตำบักหุ่งแหม่ อยากกินตลอดแล้วเนี่ย แต่ฟานบักหุ่งบ่ได้พี่น้อง จนใจ เอามือนี่ละลุย สูตรตำบักหุ่งปนิดเล่นบักคุกเอาเด้ โคกบ่ต้อง คุกใจขาดเลย เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาคุกให้เบิ่งค่ะ แซ่บ มาเด้อค่ะผู้ใดมาที่หลัง ได้ล้างจานได้มาเด้อ คักพี่น้อง ลุงโทรมาพอดี เอาอีกคำหนึ่งก่อนก่อนสิล่าลง ก่อนสิล่าลงห่าน แซ่บหลาย ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะที่เขามาเป็นกำลังใจให้ปานิดมาเบิงคลิปปานิดมาเชียร์เพื่อมาเติมกำลังใจให้กันและกัน ให้เฮาได้ก้าวเดินไปพร้อมๆกันเพื่อนๆ คลิปนี้ปานิดต้องลาไปก่อนจ้าขอเคลียร์จานให้เบิดก่อน เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าปานิดสิพาไปเฮ็ดหยังก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามกันต่อไปค่ะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อ สิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปของปานิดค่ะปานิดสิพาไปกินไปเที่ยวทางใดเดี๋ยวเนี่ยก็สิพากันไปทะเลกันค่ะ พอดีลุงเพิ่นซื้อโดรนมาไหมคะเพื่อที่สิไปอันชมวิว เทิงอากาศพุ้นนะเดี๋ยวปานิดสินำภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สิเป็นวิวจังใดนี่ อย่าลืมติดตามกันเด้อค่ะเด้อทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าค่ะ คลิปนี้ปานิดลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บาย